สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพและพี่น้องสารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง ผมกังแซ่ไตขอยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่บทเรียนเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับ วันนี้ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง มีนาคมคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด พระวจนะที่เราจะมาศึกษาด้วยกันนั้นก็คือพระธรรมสดุดีบทที่ หกสิบสอง ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบสอง ในหัวข้อที่ชื่อว่า จงฝากความหวังไว้กับพระเจ้า เมื่อเราพร้อมแล้วเราจะมาอ่านด้วยกันนะครับ
จิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยพระเจ้าเท่านั้น ความรอดของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ พระองค์เท่านั้นทรงเป็นศิลาและความรอดของข้าพเจ้า ทรงเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหวเลย พวกเจ้าจะโจมตีคนหนึ่งนานสักเท่าใด เจ้าทุกคนจะถูกสังหาร เจ้าจะเหมือนกำแพงที่เอนและรั้วที่โยกเยก พวกเขาคิดแต่จะผลักท่านลงมาจากตำแหน่งสูง เขาพอใจในความเท็จ เขาอวยพรด้วยปาก แต่แช่งอยู่ในใจ เสลา จิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยพระเจ้าเท่านั้น เพราะความหวังของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ พระองค์เท่านั้นทรงเป็นศิลาและความรอดของข้าพเจ้า ทรงเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหว สวัสดิภาพและเกียรติของข้าพเจ้าอยู่ที่พระเจ้า ศิลาแข็งแกร่งและที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือพระเจ้า ประชาชนเอ๋ย จงวางใจในพระองค์ตลอดเวลา จงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา เสลา คนฐานะต่ำก็เป็นเพียงแต่ลมหายใจ คนฐานะสูงก็เป็นภาพลวงตา เมื่อช่างดู เขาก็ลอยขึ้น เขารวมกันยังเบากว่าลมหายใจ อย่าวางใจในการบีบบังคับ อย่าหวังลมๆแล้งๆจากการปล้น ถ้าความมั่งคั่งเพิ่มขึ้น ก็อย่าวางใจในสิ่งนั้น พระเจ้าตรัสครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าได้ยินอย่างนี้สองครั้งแล้ว ว่าฤทธานุภาพเป็นของพระเจ้า ข้าแต่องค์เจ้านาย ความรักมั่นคงเป็นของพระองค์ เพราะพระองค์เองทรงตอบแทนแต่ละคนตามการงานของเขา
สดุดีบทนี้เขียนขึ้นโดยกษัตริย์ดาวิดและคงเขียนขึ้นในช่วงอับซาโลมกบฏ และบทเพลงสดุดีบทนี้ของดาวิดก็เป็นการยืนยันการเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้า สดุดีบทนี้แบ่งออกเป็นสี่ตอนด้วยกันดังนี้ ตอนที่หนึ่ง การรอคอยการช่วยเหลือจากพระเจ้าท่ามกลางศัตรู ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ ตอนที่สอง ความรอดอยู่ที่พระเจ้าแต่องค์เดียว ข้อที่ห้าถึงข้อที่เจ็ด ตอนที่สาม คำเตือนถึงผู้ที่ขาดกำลังให้พึ่งพระเจ้า ข้อที่แปดถึงข้อที่สิบ ตอนที่สี่ การยืนยันความเชื่อในพระเจ้าของผู้เที่ยงธรรม ข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบสอง ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สอง ดาวิดร้องทูลว่า จิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยพระเจ้าเท่านั้น ความรอดของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ พระองค์เท่านั้นทรงเป็นพระศิลาและความรอดของข้าพเจ้า ทรงเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหวเลย ในสองข้อแรกของพระธรรมสดุดี บทนี้นะครับ ดาวิดเริ่มต้นด้วยการยืนยัน ความเชื่อของตนเองที่มีต่อพระเจ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือลดน้อยลงเลย ดาวิดยังคงเชื่อมั่นในการปกป้องดูแลจากพระเจ้า หนุนใจเราทั้งหลายนะครับ โดยเฉพาะสำหรับพี่น้องทั้งหลายที่เขาลี้ภัยอยู่ในพระองค์ คนที่เชื่อไว้วางใจในพระเจ้าทรงเป็นพระศิลานะครับ ให้พระเจ้าเป็นความรอดและเป็นป้อมปราการ พี่น้องครับ คนที่พึ่งพาในพระกำลังของพระองค์ จะไม่มีอะไรทำให้เขาสั่นคลอนได้เลย ส่วนในข้อที่สามถึงข้อที่สี่จะเห็นได้ว่าดาวิดยังคงรอคอยความช่วยเหลือจากพระเจ้า ท่ามกลางศัตรู พระคัมภีร์ได้บอกไว้อย่างนี้นะครับ พวกเจ้าจะโจมตีคนคนหนึ่งนานสักเท่าใด เจ้าทุกคนจะถูกสังหาร จะเป็นเหมือนกำแพงที่เอนและรั้วที่โยกเยก พวกเขาคิดแต่จะผลักท่านลงจากตำแหน่งสูง เขาพอใจในความเท็จ เขาอวยพรด้วยปาก แต่ช่างอยู่ในใจ คำว่าพวกเจ้าจะโจมตีคนคนหนึ่ง พวกเจ้าคำนี้ก็หมายถึงศัตรู ส่วนคนคนหนึ่งนั้นก็หมายถึงตัวดาวิดเองนะครับ ก็หมายความว่าคนเหล่านี้เป็นศัตรูของกษัตริย์ดาวิด แม้พวกเขาจะเป็นประชากรอิสราเอล และอับซาโลมซึ่งก็เป็นลูกชายของกษัตริย์ดาวิดที่กำลังตั้งตัวเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลอยู่นะครับ ในข้อที่สี่ พวกเขาคิดแต่จะผลักท่านลงจากตำแหน่งสูง พี่น้องครับ ดาวิดผู้ซึ่งเป็นคนที่พระเจ้าทรงเจิมแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์กำลังถูกลูกชายและประชากรของพระองค์เองกบฏ จนทำให้ดาวิดต้องเลือกที่จะหนีนะครับ ถ้าเราสังเกตจากบทเรียนเฝ้าเดี่ยวในบทก่อนๆ เราจะเห็นว่าคำอธิษฐานของดาวิดในพระธรรมสดุดีนั้น จะเป็นเสมือนคำตอบของพระเจ้าด้วย เช่นเดียวกันกับในข้อที่สามและข้อที่สี่นะครับ ก็จะเป็นเหมือนคำตอบของพระเจ้าในประโยคที่ว่า เจ้าจะถูกสังหารและจะเป็นเหมือนกำแพงที่เอนและโยกเยก พี่น้องครับ เพราะดาวิดมอบศัตรูไว้กับพระเจ้า ดาวิดไม่ได้ตัดสินใจทำอะไรโดยพลการ แล้วในเวลาของพระเจ้านะครับ ซึ่งเป็นเวลาต่อมาเราจะเห็นว่าพระเจ้าก็ทรงทำลายศัตรูให้พ่ายแพ้ ศัตรูแตกกระเจิงและก็หนีกลับไปอยู่บ้านของตนเองนะครับ กลุ่มคนเหล่านี้ก็คือกลุ่มคนที่ถูกอับซาโลมชักนำมาร่วมกบฏ และให้กลุ่มคนเหล่านี้สนับสนุนให้อับซาโลมเป็นกษัตริย์แทนดาวิด กลุ่มคนเหล่านี้ในพระคัมภีร์บอกไว้ในข้อที่สี่ว่า พวกเขาคิดแต่จะผลักท่านลงจากตำแหน่งสูง เขาพอใจในความเท็จ เขาอวยพรด้วยปาก แต่แช่งอยู่ในใจ อย่าลืมนะครับ คนเหล่านี้เป็นประชากรอิสราเอล เป็นประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกสรร และเป็นประชากรของดาวิด ที่พระเจ้าให้ดาวิดปกครองอยู่ เมื่อดาวิดอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ คนเหล่านี้ก็จ้องสาปแช่งทำลาย เพราะพวกเขาหลงคำเชื่อคำพูดโกหก คำพูดปลุกปั่นของอับซาโลม แต่เมื่อดาวิดได้รับชัยชนะล่ะครับ พวกคนเหล่านี้ก็แย่งกันออกมาอวยพรและก็ต้อนรับดาวิด พี่น้องครับ ถ้าท่านเข้าใจความรู้สึกของดาวิด นั่นท่านได้จะรู้สึกความเจ็บปวดลึกๆนะครับ ของความไม่จริงใจของประชาชน และความเจ็บปวดนี้เองทำให้ผมนึกถึงคนคนหนึ่ง นั่นก็คือพระเยซูคริสต์นะครับ มีกลุ่มฝูงชนมากมายนะครับ ที่ได้ติดตามพระเยซู กลุ่มฝูงชนเหล่านี้รู้จักพระเยซูนะครับ ได้ติดตามพระองค์ไปเพื่อฟังคำสอน พวกเขาได้เห็นการอัศจรรย์ต่างๆมากมาย และก่อนเทศกาลปัสกาไม่กี่วัน พวกเขายังโห่ร้องตะโกนสรรเสริญ ร้องโฆษณายกย่องพระองค์เป็นพระเจ้าเป็นจอมกษัตริย์ พี่น้องครับ อีกแค่สามวันต่อมา พวกเขาที่เป็นฝูงชนเหล่านี้นี่เองนะครับ ที่เป็นคนร้องตะโกนบอกให้ตรึงพระองค์เสีย พร้อมคำสบประมาทคำเย้ยหยันพระเยซูมากมาย พี่น้องครับ นั่นคือความเจ็บปวดใจที่พระเยซูได้รับจากประชากรของพระองค์เอง พี่น้องครับ ดาวิดเองก็เผชิญความรู้สึกเจ็บปวดนี้เช่นกัน แต่ถึงกระนั้นนะครับ ดาวิดก็ยังยืนยันว่าความรอดของเขาอยู่ที่พระเจ้าแต่องค์เดียว ในข้อที่ห้าถึงข้อที่เจ็ด จิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยพระเจ้าเท่านั้น เพราะความหวังของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ พระองค์เท่านั้นทรงเป็นพระศิลาและความรอดของข้าพเจ้า ทรงเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหว สวัสดิภาพและเกียรติของข้าพเจ้าอยู่ที่พระเจ้า ศิลาแข็งแกร่งและที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือพระเจ้า ในข้อที่ห้าถึงข้อที่หก เป็นการยืนยันความเชื่ออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งแรกก็ปรากฏอยู่ในข้อที่หนึ่งและข้อที่สอง เห็นได้ชัดเจนว่า ความกลัวเนื่องจากสถานการณ์ความยากลำบาก ที่ดาวิดเผชิญนั้นไม่สามารถทำให้ความเชื่อของดาวิดลดลง แต่กลับทำให้ดาวิดยืนหยัดในความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้น ในข้อที่เจ็ดนะครับ สวัสดิภาพและเกียรติของข้าพเจ้าอยู่ที่พระเจ้า ดาวิดได้มองข้ามสถานการณ์ ความยากลำบาก แต่เขากลับเพ่งเล็งที่พระเจ้า เขาเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใด นี่เป็นการย้ำเตือนถึงเราทั้งหลายที่ขาดกำลังด้วยนะครับ เมื่อเราขาดกำลัง ให้เราพึ่งพาพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ในข้อที่แปดถึงข้อที่สิบ ประชาชนเอ๋ย จงวางใจในพระองค์ตลอดเวลา จงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา คนฐานะต่ำก็เป็นเพียงแต่ลมหายใจ คนฐานะสูงก็เป็นภาพลวงตา เมื่อช่างดูเขาก็ลอยขึ้น เขารวมกัน ก็ยังเบากว่าลมหายใจ อย่าวางใจในการบิดบังคับ อย่าหวังลมลมแรงแรงจากการปล้น ถ้าความมั่งคั่งเพิ่มขึ้น ก็อย่าวางใจในสิ่งนั้น พี่น้องครับ พระคัมภีร์กำลังบอกเราในข้อที่แปดว่า จงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์ ก็หมายความว่าพระองค์ทรงพร้อมที่จะฟังคำร้องทุกข์ของเรา ดังเช่น ที่ดาวิดร้องทูลต่อพระเจ้านะครับ ในข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบทำให้เราได้เห็นการทดลองชนิดหนึ่ง นั่นก็คือการทดลองให้เราประเมินคน จากรูปลักษณ์ภายนอก ประเมินคนหรือให้คุณค่าคน จากเกียรติยศ อำนาจ ความมั่งคั่ง หรือตำแหน่งที่เขามีอยู่ แต่วันนี้พระคัมภีร์ชี้ให้เราเห็น ชัดเจนแล้วว่า มนุษย์ทุกคน ทั้งคนรวยและคนจน ไม่ได้มีความสำคัญและไม่น่าไว้วางใจอะไรเลย คือเมื่อประเมินด้วยมาตรฐานของพระเจ้า คนเหล่านี้ เป็นแค่ลมหายใจวูบหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วอะไรล่ะคือสิ่งที่พระเจ้าทรงเห็นคุณค่า พี่น้องครับ พระเจ้าประเมินเราจากการที่เราเชื่อฟังพระองค์ ไว้วางใจในพระเจ้า และรับใช้พระองค์ด้วยความซื่อสัตย์นะครับ ต่อให้เราแสวงหาความมั่งคั่ง เกียรติยศ อำนาจ หรือตำแหน่งมากมายในโลกนี้ พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เรามีค่าขึ้น ในสายพระเนตรของพระเจ้า และยิ่งแสวงหามาด้วยความไม่ชอบธรรม ร่ำรวยมาด้วยวิธีการไม่ถูกต้อง พระคัมภีร์บอกว่านั่นเป็นทรัพย์สินที่ยิ่งไม่น่าไว้วางใจ เพราะนั่นคือการได้มาโดยทางทุจริต พี่น้องลองคิดดูครับว่าพระเจ้าจะให้คุณค่าคนเช่นนี้มากขึ้นหรือ ผมไม่ได้พูดเองแต่เป็นพระคัมภีร์พูดเตือนในข้อที่สิบ พระคัมภีร์ได้บอกไว้ว่า อย่าวางใจในการบีบบังคับ อย่าหวังลมๆแล้งๆจากการปล้น ถ้าความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นก็อย่าวางใจในสิ่งนั้น และสุดท้ายนะครับในข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบสองก็เป็นการยืนยันความเชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าตรัสครั้งหนึ่งข้าพเจ้าได้ยินอย่างนี้สองครั้งว่าฤทธานุภาพเป็นของพระเจ้า ข้าแต่องค์เจ้านายความรักมั่นคงเป็นของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงตอบแทนแต่ละคนตามการงานของเขาคำว่าพระเจ้าตรัสครั้งหนึ่งข้าพเจ้าได้ยินอย่างนี้มาสองครั้งแล้ว เป็นสำนวนภาษาฮีบรูหมายความว่าข้าพเจ้าเคยได้ยินมาแล้วว่าฤทธานุภาพเป็นของพระเจ้านะครับสองข้อนี้เป็นการแสดงความมั่นใจว่าพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพจะทรงช่วยกู้เรานะครับ เมื่อเราไม่ได้ฝากความหวังไว้ที่อำนาจ ชื่อเสียง เงินทอง หรือทรัพย์สมบัติใดๆในโลก แต่เราจะมอบฝากความหวังไว้กับพระเจ้า นี่คือบทเรียนที่สำคัญในวันนี้นะครับ เมื่อเราตระหนักว่าพระเจ้าทรงมีอำนาจเหนือทุกสรรพสิ่ง พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ เราสามารถร้องทูลการช่วยกู้จากพระองค์ได้ และขอให้เราเฝ้าอดทนรอคอยเวลาของพระองค์ เหมือนดังที่ดาวิดก็เฝ้าอดทนรอคอยเช่นเดียวกัน แม้ในสายตาคนอื่นจะเห็นว่าเรากำลังแย่ หรือเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย อยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ แต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพจะช่วยกู้เราให้ผ่านพ้นได้ในทุกสถานการณ์ที่ยากลำบากในเวลาของพระองค์นะครับ พี่น้องครับ เพราะเราไม่ได้มอบฝากความหวังไว้ที่ใครๆ แต่เราจะมอบฝากความหวังของเราไว้กับพระเจ้า ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระองค์เจ้า ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่พระองค์ทรงเปิดเผย ข้อความล้ำลึกของพระองค์แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระวจนะมาถึงเรา ขอพระวจนะของพระองค์เจ้าที่จะเป็นประโยชน์ในการฟื้นฟูจิตใจของเรา ที่เรานั้นที่จะมีความเชื่อไว้วางใจในพระองค์เจ้ามากยิ่งขึ้น ข้าแต่พระองค์เจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะเสริมกำลังแรงแก่เราทั้งหลายด้วยเถิด เพราะว่าเราทั้งหลายก็ยังจะต้องเผชิญในวันนี้ และวันในวันพรุ่งนี้ และวันต่อๆไป ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะเพิ่มเสริมเติมกำลังเรี่ยวแรงแก่คนที่ยังขาดอยู่นั้น ขอพระเจ้าทรงโปรดเพิ่มความเชื่อแก่คนที่ยังขาดความเชื่ออยู่นั้นเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่กับพี่น้องของข้าพระองค์ที่อยู่ที่นี่และอยู่ที่คลองหลวง ขอพระเจ้าทรงโปรด เสริมสร้างฝ่ายจิตวิญญาณทุกๆคนที่จะเติบโตขึ้นมาข้าแต่พระองค์เจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะเมตตาเราทั้งหลาย ทรงโปรดช่วยกู้เรา ทรงโปรดที่จะฟังเสียงร้องทูลของเราทุกคนด้วยเถิด ขอมอบฝากพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ในฝีพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์เจ้า ขอพระองค์อธิษฐานเช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นพรและเป็นประโยชน์ต่อท่าน ท่านสามารถกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน ท่านสามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดจากคลิปเฝ้าเดี่ยวในบทเรียนต่อๆไป และท่านสามารถกดแชร์กดแบ่งปันเพื่อเป็นพร และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นต่อไป ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ